สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน aksononlearn ในคาบที่แล้วนะเราได้พูดถึงลำดับขั้นตอนในการดำเนินการใช่ไหมคะเมื่อเราเจอโจทย์การบวกลบคูณหารระคนใช่ไหมคะนักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยว่าถ้าเราเจอโจทย์การบวกลบระคนโจทย์การคูณหารระคนหรือว่าจะเป็นโจทย์การบวกลบคูณหารระคนเราจะมีลำดับยังไงบ้าง เดี๋ยวครูแนนจะทวนให้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม 2 ของอักษรขึ้นมากันก่อนนะ โอเคถ้าทุกคนมีหนังสือแล้วเดี๋ยวเราไปทวนกันก่อนนะคะว่าลำดับขั้นตอนต่างๆเนี่ยเรามีวิธีทำยังไงบ้าง สำหรับโจทย์การบวกลบระคนที่ไม่มีวงเล็บนะคะไม่มีวงเล็บนะต้องทำยังไงคะต้องทำจากซ้ายไปขวา ดีมากแล้วถ้าเป็นโจทย์การคูณหารระคนแบบที่ไม่มีวงเล็บล่ะคะ ถ้าไม่มีวงเล็บก็ทำเหมือนบวกลบนะคะก็ต้องเป็นทำจากซ้ายไปขวานะคะแล้วทีนี้ เราจะมาสรุปลำดับขั้นตอนนะการดำเนินการบวกลบคูณหารระคนนะคะซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ประเภทเนาะประเภทแรกก็คือเป็นโจทย์ที่มีวงเล็บนะคะถ้าโจทย์มีวงเล็บนักเรียนต้องทำยังไงคะนักเรียนต้องคำนวณในส่วนที่อยู่ข้างในวงเล็บก่อนนะคะแล้วประเภทที่2ก็คือเป็นโจทย์ที่ไม่มีวงเล็บนั่นเอง แล้วก็มีการดำเนินทั้ง4ประเภทก็คือการบวกลบคูณหารเนี่ยอยู่ด้วยกันเราจะมีขั้นตอนยังไงอย่างแรกนะก็ต้องทำการคูณหรือว่าการหารก่อนนะคะเมื่อทำคูณหรือหารเสร็จเนี่ยก็จะไปทำบวกหรือลบนะทำตามลำดับนี้นะคะ โอเคถ้าทุกคนทวนกันแล้วก็จำได้แล้วว่าเรามีลำดับขั้นตอนยังไงเดี๋ยวเราจะไปทำโจทย์นะคะในหนังสือนะในหน้า143นะคะตรงกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ในส่วนของข้อ2ใหญ่ โจทย์ให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะซึ่งก็จะเป็นโจทย์การบวกลบคูณหารระคนนะคะเดี๋ยวเราจะฝึกทำไปพร้อมๆกันเนาะ มาที่ข้อ1นะคะข้อ1เนี่ยเป็นโจทย์ระคนแบบมีวงเล็บใช่ไหมคะนักเรียนถ้ามีวงเล็บแบบนี้เนี่ยไม่ยากเลยต้องทำส่วนไหนก่อน ต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ในวงเล็บก็เป็นการบวกนะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มบวกเลขเลยค่ะ เอา 2,315 ใช่ไหมคะ บวกกับ 4,213 ใช่ไหมคะ เมื่อบวกแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้เราก็บวกเลขธรรมดาเนาะ ไม่มีตัวทดด้วยสบายเลย เมื่อบวกเสร็จแล้วจะได้ 6,528 นะคะ เราจะเอาผลบวกตรงนี้เนี่ยไปทำอะไรต่อคะ เอาไปลบกับอีกจำนวนที่เหลือใช่ไหมที่อยู่นอกวงเล็บก็คือเอาไปลบกับ 5,102 ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่2เนาะ เอามาลบกันนะคะ อันนี้ก็ดูไม่ค่อยยากเลยนะ8ลบ2ได้6นะคะ2ลบ0ได้2 5ลบ1ได้4และ6ลบ5ได้1เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าได้เท่าไหร่คะ 1,426 นั่นเอง โอ้ข้อแรกเราไปกันแบบสบายๆเนาะไปต่อกันที่ข้อที่4นะคะขอข้ามไปข้อ4เลยนะ ข้อ4นะคะอันนี้ก็เป็นโจทย์ระคนแบบที่มีวงเล็บใช่ไหมคะนักเรียนในวงเล็บเนี่ยเป็นการลบเนาะส่วนนอกวงเล็บเป็นการหารนะคะเราก็ต้องทำข้างในวงเล็บกันก่อนนะ เราก็ใช้การลบในแนวตั้งนะคะ อันนี้ก็แลดูลบง่ายเหมือนกันนะ5ลบ5ได้0 8ลบ3ได้5 9ลบ7ได้2หลักหมื่นกับหลักพันเนี่ยลบกันหมดพอดีเพราะฉะนั้นในวงเล็บเนี่ยเราได้ผลลบเป็น250นะคะ จากนั้นทำยังไงต่อคะเราก็เอาผลลบที่ได้เนี่ย ไปหารกับ25ใช่ไหมคะก็จะได้แบบนี้นะ250จะเป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วย25นะคะเป็นตัวหาร โดยที่เราก็หารแบบที่เราเคยทำเลย25คูณ1นะคะได้25เนาะ ลบกันได้0เนาะดึง0ลงมา25คูณ0นะคะได้0 0ลบ0ได้0ข้อนี้หารลงตัวพอดีเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะนักเรียน ข้อนี้ตอบ10นะคะ ข้อ4ก็ยังไม่ยากใช่ไหมดูลบเลขแล้วลบสบายๆเลยยังไม่มีการกระจายไม่มีการยืมเลยใช่ไหมคะ ไปต่อกันที่ข้อ5นะคะนักเรียน สำหรับข้อ5เนี่ยเป็นโจทย์ระคนที่มีวงเล็บไหมเอ่ยไม่มีวงเล็บใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนยังจำลำดับขั้นตอนการดำเนินการได้อยู่ใช่ไหม อันนี้เนี่ยมีการดำเนินการ2ประเภทนะคะก็คือการบวกแล้วก็การคูณใช่ไหมคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าถ้าบวกกับคูณอยู่ด้วยกันเราต้องทำส่วนไหนก่อนคะ เราต้องทำจากซ้ายไปขวาหรือเปล่านะหรือต้องทำยังไง ถ้าคูณกับบวกอยู่ด้วยกันนะเราจะทำคูณก่อนเสมอนะคะเพราะฉะนั้นต้องมาคำนวณตรงนี้กันก่อนนะว่าผลคูณเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ใช้การคูณในแนวตั้งเนาะอันนี้เป็น4หลักคูณกับ3หลักใช่ไหมคะ เลขจะเยอะนิดนึงนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะคะใจเย็นๆค่อยๆไปนะ อันแรกเลยเนี่ย0 0มันคูณกับอะไรก็ได้0ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูแนนเขียนเป็น0เฉยๆนะ ถัดมาเป็นเลข1ตรงนี้ค่ะเลข1ที่อยู่ในหลัก10นะ1คูณ3นะคะได้3 1คูณ5ได้5 1คูณ0ได้0นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ1ตรงนี้ไปคูณกับ1ตรงนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ1นะ ยังไม่หมดเนาะยังเหลือเลข1อีกตัวหนึ่งก็คือเลข1ในหลักร้อยนะคะที่เรายังไม่ได้คูณเลยขอเติม0ก่อน2ตัวเลย โอเคเริ่มคูณเลยค่ะ1คูณ3นะคะได้3 1คูณ5ได้5 1คูณ0ได้0นะคะและตัวสุดท้ายค่ะ1คูณ1ได้1นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็จะ นำ3บรรทัดนี้มารวมกันหรือว่ามาบวกกันนั่นเอง หลักหน่วยนะคะ0บวก0บวก0ได้0หลัก10นะคะ3บวก0ได้3ถัดมา5บวก3ได้8ต่อมา0บวก5ได้5หลักหมื่นนะคะ1บวก0ได้1แล้วก็หลักแสนนะคะได้1สุดท้าย แสดงว่าผลคูณเนี่ยเราจะได้ค่าออกมาเป็น 115,830 นะคะ เมื่อเราทำผลคูณเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะ เรานำผลคูณที่เราเพิ่งได้เนี่ยเอาไปบวกกับอีกจำนวนที่เหลือใช่ไหมคะก็คือบวกกับ 7,912 นะคะ การบวกไม่ยากนะ บวก 7,912 ใครบวกเสร็จแล้วคะ ใครเสร็จแล้วไปก่อนไม่ต้องรอเลยนะ0บวก2ได้2ค่ะต่อมา3บวก1ได้4นะ และหลักร้อยค่ะ8บวก9ได้17ก็ต้องใส่7แล้วทด1ใช่ไหมคะ หลักพันค่ะ5บวก7ได้12รวมกับตัวทด1เป็น13นะคะเพราะฉะนั้นใส่3แล้วทด1เนาะ ในส่วนของหลักหมื่นนะคะ1รวมกับตัวทด1ก็ได้2นะแล้วก็หลักแสนคือเลข1เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้คำตอบคือ 23,742 นั่นเอง ไม่ยากเนาะเป็นการบวกกับการคูณ เพียงแต่ว่าเลขอาจจะหลายหลักนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะ นักเรียนก็ค่อยๆทำไปนะคะ มาที่ข้อ 7 นะคะ กระโดดมาข้อ 7 เลยนะ ในข้อ 7 เนี่ยมีการดำเนินการอยู่กี่ประเภทคะนักเรียน ถ้านักเรียนดูจากโจทย์เนาะก็จะมีอยู่ 2 ประเภทก็คือการหารแล้วก็การคูณ คราวนี้หารกับคูณอยู่ด้วยกัน วงเล็บก็ไม่มี แบบนี้นักเรียนจะต้องทำยังไงคะ ถ้าคูณกับหารอยู่ด้วยกันเราต้องทำจาก ซ้ายไปขวานะคะ ซ้ายไปขวาเนาะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก่อนคะ เราต้องทำหารก่อนนะคะ เราจะทำหารกันก่อน โดยจะใช้การหารยาวนะคะ มี 31,075 นะคะ เป็นตัวตั้ง และ 113 เป็นตัวหารนะคะนักเรียน อันนี้เลขอาจจะเยอะนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมกระดาษทดไว้ก็ได้นะคะ 113 เนี่ย คุณแอนทราบว่า 113 นะคะ คูณ 2 เนี่ยจะได้ 226 นะคะเราก็จะเอา 310 กับ 226 ลบกันนะ ลบกันจะได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้กระจายมาได้ 10 นี่เหลือ 0 10 ลบ 6 ได้ 4 0 ลบ 2 ไม่ได้ต้องกระจายมาได้ 10 10 ลบ 2 เหลือ 8 ลบกันได้ 84 แล้วก็ดึงหลักถัดไปลงมาใช่ไหมคะ ดึง 7 ลงมากลายเป็น 847 113 คูณอะไรนะถึงจะได้ค่าใกล้เคียงกับ 847ขอแอบเช็คก่อนนิดนึงนะคะ ใช้ 7 ได้ไหมนะ 7 คูณ 3 ได้ 21 7 คูณ 1 ได้ 7 บวกตัวทด 2 เป็น 9 7 คูณ 1 ได้ 7งั้นใส่เลข 7 ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น 791 เรา2จำนวนนี้มาลบกันเนาะ7 ลบ 1 ได้ 6 นะคะ 4 ลบ 9 ไม่ได้ต้องกระจายมาเนาะ กลายเป็น 14 นะคะ 14 ลบ 9 ได้ 5แล้วก็ดึง 5 ลงมานะคะ กลายเป็น 565 ว่าแต่ 113 คูณอะไรถึงจะได้ 565ขอแอบทดนิดนึงนะคะ 113 คูณ 5 หรือเปล่านะ3 คูณ 5 ได้ 15 ทด 1 เป็น 6 อ้าว ได้พอดีเลย แสดงว่า 113 คูณ 5 ได้เท่ากับ 565 นะคะ หารลงตัวพอดีเลย ในขั้นที่ 1 เนี่ย ได้เรียบร้อยแล้วนะ ได้ผลหารเป็น 275 นะคะ เมื่อเราได้ผลหารแล้วเราเอาผลหารตรงนี้ไปทำอะไรคะนักเรียน เอาผลหารที่เราได้ไปคูณกับ248ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น275นะคะคูณ248เลขเยอะนิดนึงนะแต่ว่าทุกคนคูณเลขกันได้เนาะขอแค่ท่องสูตรคูณได้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ8คูณ5ได้40นะคะทด4เนาะ ต่อไป8คูณ7นะคะ8คูณ7ได้56รวมตัวทด4นะเป็น60นะคะ ต่อไป8คูณ2ได้16 16บวกตัวทด6เป็น22นั่นเอง ตัวทดนี้ใช้แล้วขอขีดทิ้งนะคะ ต่อไป4นะคะ4คูณ5ได้20นะคะเพราะฉะนั้นใส่0เนาะแล้วก็ทด2ต่อไป4คูณ7ได้28 28รวมตัวทด2เป็น30นะคะใส่0ทด3นะ4คูณ2เป็น8นะคะ8รวมตัวทด3นะเป็น11นะคะ ต่อมาถึงหลักสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนเลข2ค่ะ2คูณ5นะคะได้เท่าไหร่เอ่ยได้10ใช่ไหมก็ใส่0นะคะแล้วก็ทด1เนาะ ต่อไป2คูณ7เป็น14 14รวมตัวทด1เป็น15นะคะ ใส่5แล้วก็ทด1อีกนิดเดียวค่ะ2คูณ2ได้4รวมตัวทด1เป็น5นำ3บรรทัดนี้มาทำอะไรกันคะ เอามาบวกกันเนาะ อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ยหลักหน่วยได้0หลัก10ก็ได้0หลักร้อยนะคะ2บวก0บวก0ได้2แล้วก็หลักพัน2บวก1บวก5นะคะได้8ค่ะหลักหมื่นนะ1บวก5ได้6ค่ะแสดงว่าข้อนี้คำตอบก็คือ 68,200เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะโจทย์ที่คุณแอนพาทำวันนี้ ไม่ยากใช่ไหมถ้าทุกคนรู้ลำดับขั้นตอนในการดำเนินงานใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะจากกันนะเรามาทวนกันก่อนนะคะถ้าเราเจอโจทย์ที่มีวงเล็บนะนักเรียนต้องทำยังไงคะโจทย์ระคนที่มีวงเล็บ เก่งมากทุกคนต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะแล้วถ้าเป็นโจทย์ระคนที่ไม่มีวงเล็บล่ะคะโดยมีการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ทั้ง4ชนิดรวมอยู่นะก็คือการบวกลบคูณแล้วก็หารนักเรียนต้องทำอะไรก่อนคะ นักเรียนต้องทำคูณหรือว่าหารก่อนนะ ถ้าคูณกับหารมันอยู่ติดกันนักเรียนก็ต้องทำจากซ้ายไปขวานะคะ เมื่อนักเรียนทำคูณหรือว่าหารเสร็จแล้ว ก็ต้องไปทำบวกกับลบนะทำตามลำดับนะคะ เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะได้คำตอบเนาะแต่โจทย์วันนี้ที่เราทำเนาะตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าใครทำเสร็จแล้ว ย้ำนะ ต้องทำให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะไปกดเครื่องคิดเลขเช็คคำตอบได้นะ ห้ามแอบกดเครื่องคิดเลขมาก่อนนะคะ ไม่ได้นะ สำหรับคาบนี้เนี่ยคุณแอนฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education